เราพูดตามด้วยนะ
เสียงไหมเสียงเหมือนไหมเหมือนไหม Now recording
เออได้อยู่
ได้อยู่เวอร์ชันกระเทยเหรอ
ฮะ
ได้อยู่เวอร์ชันกระเทยเหรอ
อ่าอยู่ตรงโอ้โห
ไม่ได้
แม่เจ้า
ลงน้ำชา
อยู่ตรงบอสตันเลย
หลุมบอสตัน
รสชาติเป็น
อ่ะห้องวีบอสตันเหรอเอ้าบอสตัน
ฮันเตอร์น่าจะเกิดอุโมงค์
บอสตันไม่มีเครื่องอ่ะเดี๋ยวไป
มาแล้ว
อ๋อมีเครื่องที่เอาเครื่องอยู่ theater ดีกว่ามองไม่เห็นเครื่องอยู่ด้านหลังเฉย
ตัวอะไรตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันยังโดนไอ้นี่อยู่หัวใจเต้นอ๋ออีป้าเลยว่ะ
โอ้โห
โห
เจอของหนักเลยว่ะ
ขอร้อง
เจอของหนักแล้วรอบนี้
มันเปิดเลยโอ้โห
โอ้โห
เปิดไม้ครับ
เปิดประเดิม 1-0
โอ้โหเลยดูตรง
เออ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 อันนี้
ยิงเลย
hunter เซอร์ตีกันไม่ใช่บอลโลกใจเย็น
ผู้มาเยือนเอาแล้วครับหนึ่งแต้ม
ต้องอะไรนะต้องใส่ซาวไหมใส่ซาวตึกโป๊ไหมเมื่อกี้
ยังยัง
เป็นเปรี้ยงเลยอ่ะ
มันต้องใส่อยู่แหละมันต้องใส่อยู่แล้วล่ะ
อารมณ์ละเด้อ
อือ
ใบ
อยู่ใกล้อ่ะอยู่ใกล้อยู่
หือ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกลับลงโดนบันทึกมาเกินโดนบันทึกออก
อ๋อกลับลง
ลงบันทึก
อ๋อ เอออุ้ยลงอยู่ชั้นสองนี่โอเคอยู่ถ้ากลับลง work อยู่
อ๋อเกลียด skill มันน่ะปั่นไม่ได้
กีแกน
ไปแล้วไปลงแล้วปั่นเลยปั่นเลยเฮ้ยไปเครื่องว่ะไม่ไปลงไปเครื่อง
มันจดเนทด้วยว่ะเออ
เนี่ยมันหลอกทุกคนเลย
เครื่องใครไม่รู้น่ะ
เครื่องไหนอะเครื่องมักเกิลแน่เลย
จุดเนทอะ
เครื่องคนที่ใกล้ที่สุดอะจาก
โดนล็อกเครื่อง
เก้าอี้เนี่ย
โอ้โหโดนหลอกทุกคน
อุ้ย อุ้ยโดนบันทึกว่าบ้าจริง
โห ของหนักอยู่นะเนี่ย
เรียงคนเลย
อ๋อโดนไล่แล้วโดนไล่แล้วโดนไล่แล้ว
เออ โหยเครื่องล็อกอะ
ออกไปแล้วไป แล้ว
ไม่เป็นไรส่งเปอร์เซ็นต์ให้อยู่
โอเคส่งให้หน่อยนะ
เฮ้ยมันจะย้อนเปอร์เซ็นต์เนทแย่แล้ว โอ้โห
อืมเออเนทมานี่
โอ้โห
เอ
หน่อย มาฮิวให้หน่อย
อยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวมัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่ข้างหลังข้างหลังเนท
สวัสดีจ้า
อ๋อโอเคไปไปไปฮิวไปฮิว
อยู่ไหนจ้า
ไม่กล้าเข้าวงเดี๋ยวมันหาเจอ
หลุมอยู่โรงน้ำชานะ
วง
โอเคเดี๋ยวไปปั่นตรงอุโมงค์ก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องโซน
อยู่กับใครอะตอนนี้มันอยู่กับใคร
เฮ้ยป้าแกอยู่กับเราป้าอยู่กับเรา
โอเค
โดนแล้วหมอโดนแล้วหมอโดนแล้ว
อ้าว เครื่องดิฉันเองเดี๋ยวหาเครื่องใหม่
คอมเฮีย คอมเฮียเดี๋ยวละออกเครื่องอุโมงค์ก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันโซน
เดี๋ยวปั่นร้านขายเนื้อแล้วกัน
เครื่องโมใครปั่นนักเกิลเนาะ
ก็ไม่ใช่อันนี้ปั่นร้านหนังสือกลางแมป
อุ้ย มีเครื่องอ่ะเครื่องข้างหลังระวังนะโซนเครื่องเลยเครื่องขาดเครื่องขาดขาดเครื่องนึง
โอ้โหบิงเลยว่ะ
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นี่เอง
ไปเครื่องเชื่อม
ขอไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
จุด เครื่องมันเรียงกันเป็นเส้นตรงเลยนะระวังด้วย
เส้นตรง
โอเค
เส้นตรงไง
ให้ส่งให้เนทหรือเนทจะส่งให้
เดี๋ยวส่งให้
โอ้โห รู้ว่าจะกดไฟเวฟเฟกมันชาร์จตีเลย
ให้ใครเข้าอ่ะ
แต่เนท เนท
ให้เข้า
ไม่งั้นให้นัก
อยู่ใกล้จัง
เองใช่ไหม
เกิลเข้าก่อนน่ะ
อืมมาเกิลเข้าก็ได้เดี๋ยวเนทส่งไปที่บอสตันโอเค
โอเคเดี๋ยวเข้า
มันจะ
ไกล
โอ้ป้า
มาโซนเครื่องเนสอะดิ
ไกลแน่เลย
โอ้ป้าแกรู้ป้าแก
โอ้โห
ไม่เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
รู้ว่าจะเปิดไฟอยู่
โอ้โหก็วิ่ง
เดี๋ยวส่งให้พอเครื่องสั่น
ไกลจัง
นี่ไงเครื่องที่ปั่นตรงนั้นอะใกล้อยู่ ใครที่โดนบันทึกอะเออ
ไม่โดนไม่โดนเอ้ยมันจะบันทึกเนส
อ๋อไม่โดน
มาดิ
ใช่ใช่ยอดละ
ทำไมไหวปะ
เออไวอยู่นะ
เฮ้ยโดนบันทึกเนสส่งมาส่งสับสับกันส่งอ่ะ
โอ้ โอเค ส่งมา อุ้ยมันส่ง
เฮ้ยโดนบันทึกเนสโดนบันทึก
โอ้โหโดนล็อกแล้ว
โอเค
ไม่ทันนะ
เออออกไม่ทันเหมือนกันมือไวมากอ่ะคนเนี้ย
บล็อกให้อยู่บล็อกให้อยู่ แล้วพี่วิ่งกลับหลังทำไมเมื่อกี้
มันกระตุกนะตะกี้โทษที
เฮ้ยเฮ้ยรถเยอะอยู่นะน่ะ
เยอะดิ
ไปปั่นเครื่องนั้นให้เสร็จเลย
โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ส่งงั้นส่งมาเครื่องนี้
ส่งอยู่ส่งอยู่
เดี๋ยวไปดึงก็ได้เพจสองอ่ะ เดี๋ยวปั่นดีวะ
หลุดหลุดโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเนสดึงดีกว่าเนสมีช็อตเนสมีช็อตไปช็อตให้
โอเคบล็อกให้
ขอบคุณครับ
ไปช็อต
บล็อกให้แล้วไปบล็อกเลยเนก็ไปนั่นเลย
บล็อกตาย
ปั่นปั่นระวังล็อกนะ
บล็อกตีรอบ
อยู่ข้อออกเรียนหมอ
170พี่วิ่งตรงไว้นะไม่ต้อง
วงตรงใช่ใช่
อะไรอีป้าทำอะไรคะ
โอเค
เออ
วิ่งยาว
เครื่องใกล้ยังระวังจดนะ ไม่จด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 
โอเคเครื่องเตรียมเครื่องเตรียมเครื่องเตรียม
ยังไม่บอกแล้วนะไปละ
ๆโอเคเครื่องเตรียมเนาะ
โอเคโอเคเราเปิดบอตตันนะ
หลุมอยู่นี่นะร้านน้ำชาเนี่ย
อืม
เออ
จุด
บ๊ายบาย
เปลี่ยน skill เลยอะระวัง
เทเล
tele นะ
ที่เราไม่ชอบตรงที่มันล็อกประตูได้ด้วยเนี่ย
ป้าแกเดินโคตรไวเลย เฮ้ย
พับไม้ให้
อุ้ยมันล็อก
สับสับเปิดสับเปิดโดนบันทึกโดนบันทึกสับเปิด
โอเค อุ้ยเทเลย
เทเล
ไม่เร็วอ่ะ
ไปประตูนู้นไปประตู
สตาร์ทให้
ไป
นู้นไป
นี่แน่
ไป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 
ประตูนู้น
โอเคเดี๋ยว
โฟ
สตาร์ท
รีบไปประตู
กเปิดประตู
ให้กู
มันเอา
นู้นกัน
แล้วไปเลย
นู้นเลย
ใช่ใช่กำลังรีบไปกำลังรีบไป
เอามาขึ้นเอามาขึ้นโอเคเดี๋ยวเนทกลับมาเปิดต่อโอเค
เอานอตัน
เอานอตัน
เดี๋ยวเปิดต่อเดี๋ยวเปิดต่อ ประตูนู้นเปิดเลยนะเดี๋ยวส่งเปอร์เซ็นต์ให้
โอเค
โอ้โห
โอเค
โอ้โห โคตรดุเลยคุณป้า
เตรียมเปิดไม้ ไม่วาง
เฮ้ยมันจะส่ง
น่าจะกำลังรอประตู
อะไรอะไรทำอะไร เปิดได้นะ
โอเคประตูเปิดละ
ประเด็นคือ
ฮิวตัวเองหน่อยขอฮิวตัวเองแป๊บ
ได้ไหม
พอดีเลยพอดีเลย
เปิดได้ปะ
พอดีเลยใช่ไหมเยี่ยมเยี่ยม
พอดีเลย ว้ายกับดึกไม่ทัน
ระวังบิง <laughs> เอ๊ะมันเปลี่ยน skill นี่
ใช่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
มันมาไล่เนสมันมาไล่เนส
เออใช่ใช่ เย
อย่ามาตี้ มันมาไล่เนสเศร้าเก้าอี้เลยวะ ออกเลยเนาะ
จะออกเลยออกเลย
ออกเลยออกเลย
เลย
เย
ทำมาคนตาย้เลย
ชนะแล้วโอ้ยนานๆทีจะชนะไปป้าเย้
เย้
อีป้ามันแพ้ตัวโอบี
อะแพ้ตัวอะไรนะ
ตัวสตันอะ
อ๋อสายสตันเออก็จริงนะ
ตัวซัพพอร์ตสตัน
แพ้ซีซี
เมื่อกี้มาซับเมื่อกี้ซับกันรัวๆเรียบร้อยครับ
ใช่พี่เจสสตันให้พี่โดนทุกอันเลยโดนัทอะ
เออ เออเห็นอยู่ไอ้ซับสวยมากแล้วบล็อกได้ด้วยบล็อกได้สองแผลด้วยแบบเยี่ยมเลย
ใช่ตอนแรกเห็นป่ะที่ดูดเข้าเก้าอี้อะแล้วก็ดึงฟรีแล้วก็บล็อกได้ไง
ใช่ใช่เห็นละสุดยอดตบมือ
จะได้ดึงไม่เจ็บแผล
MVP รอบนี้ยกให้มาเกิลเลย
เนี่ยได้รอบดีแล้วเนี่ย